พนักงานประจำอยากมีรายได้เสริมออนไลน์ยังไงในยุคนี้นะคะโหนี่หน่อยบอกเลยว่าจริงๆแล้วยุคนี้นะการหารายได้เสริมง่ายมากง่ายกว่ายุคแต่ก่อนเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้นิดหน่อยให้วิธีหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่โอชอบช้อปปิ้งใครเป็นบ้างกดตะกร้าเต็มไปหมดเลยในแอปพลิเคชันต่างๆวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะที่คุณจะเป็นผู้ซื้อวันนี้คุณมาเป็นผู้ขายบ้างดีไหมแล้วขายในแบบที่เอาค่าขนมนะแต่ถ้าคุณมีทักษะนี้ติดตัวแล้วแทบจะเป็นธุรกิจใหม่ของคุณได้เลยวันนี้เดี๋ยวให้ลูกศิษย์คนหนึ่งมาเขาทำงานประจำอยู่แล้วก็มีรายได้เสริมจากการทำออนไลน์นี้ทุกคนอยากรู้เทคนิคไหมอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณเบียร์เข้ามาอ่ามาเลยมาเลย อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันยกตัวอย่างของ prop ของเราเนี่ยที่ตั้งอยู่นะจริงๆก็คือของของคุณเบียร์นั่นเองสวยมากอันนี้คืออะไรคุณเบียร์
อันนี้คือลูกแก้วแก้ฮวงจุ้ยค่ะครู
โอ้โหแก้วฮวงจุ้ยด้วยทำไมเขาถึงต้องมีเอ่อลูกแก้วนี้
สุดยอดมาก เพราะว่าอย่างบางทีนะคะ อย่างหลาย ๆ คนเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย แล้วก็ชอบแต่งบ้าน่ด้วยนะคะ
อา อ่า
ก็เลยว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นลูกแก้วแก้ฮวงจุ้ยพร้อมกับมาแต่งบ้านให้บ้านเราอ่ะหรูหราด้วยนะคะ
สวยจริงๆอืม อืมอืม
ดู luxury ขึ้นเนี่ยมันก็จะดูดีมากขึ้น
อืม อืม เสริมไปหมดทั้งมูด้วยสวยด้วยแล้วทำไมเขาถึงใช้เป็นลูกแก้วนะในทางนางมูคืออะไร
ใช่ ใช่ อ่ะเพราะว่าอย่างลูกแก้วใช่ไหมคะเขาจะเป็นแบบกลมๆใช่ไหมพอเขาเป็นกลมๆเนี่ยเวลาที่อะไรเข้ามาสิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านของเราเขาจะสะท้อนออกไปให้หมด
อ่าอ่า อ๋อโอ้โห
ใช่เขาจะสะท้อนออกไปให้หมดแล้วบ้านของเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเจ้าของบ้านก็จะมีชีวิตที่ดีมีแต่ความสุขค่ะ
ลึกล้ำลึกล้ำ โอ้โหอ่ะนี่คือตัวอย่างนี่เขาโชว์ขายให้ดูนะ
<laughs>
ซึ่งจริงๆคุณเบียร์เปิดเพจแล้วก็ขายอันนี้อ่านเล่าให้ฟังหน่อยทำยังไง
อย่างของเบียร์นะคะเบียร์ก็เป็นพนักงานประจำแต่ว่าอยากมีรายได้เสริมเพราะว่าเรารู้ว่าแรงเราอ่ะมันไม่พอที่จะไปหาเงินเพิ่มดังนั้น
อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า
เราจะต้องมีอาชีพที่สองนะคะเบียร์ก็เลยมาเปิดเพจขายของนะคะอย่างของพวกนี้เบียร์ก็นำเข้ามาแล้วก็นำมาขายนะคะก็กำไรไม่เยอะหรอกค่ะครูยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
อ่า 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 โอ้โหเขาเขาบอกว่าคำแรกนะเคย private coaching นะคุณเบียร์ลูกศิษย์ออนไลน์เล่นแน่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเปิดเพจแล้วนะครูแล้วก็ขายอันเนี้ยตอบไม่ทันลูกค้าทักมาขอซื้อแต่เราอะแบบว่าขี้เกียจตอบเพราะมันเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าคือแบบบางทีอ่ะลูกค้าเข้ามาทักเราแบบแกล้งหลับก็มีครูคือแบบว่า <laughs> แกล้งหลับก็มีอ่ะเพราะว่าแบบมันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยจากพนักงานประจำคนหนึ่งอ่ะแล้วพอเข้ามาทำอาชีพการขายของออนไลน์
เออ <laughs> น่าหมั่นไส้ไหม เออเออเออ อืม อืม
มันจะทำให้เราทำได้เหมือนกันอ่ะคือไม่จำเป็นจะต้องทำออนไลน์มาก่อน
อืมอืม อืม
ทุกอย่างมันสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็สามารถสร้างอาชีพใหม่ได้เหมือนกันค่ะครู
เออ อืมโอเคแล้วอันนี้เออเป็นการนำเข้าของเข้ามาแล้วก็ขายนะแล้วขายง่ายมากใช่ไหม
ใช่ค่ะขายง่ายมาก
มันมีจริงๆมันมี trick นะทุกอย่างเนี่ยมันมี trick ถ้าคุณรู้กับคนที่ทำมาแล้วมันจะง่ายมากเหมือนกันเหมือนที่คุณเบียร์ทำออนไลน์แล้วนี่แต่บอกสูตรไปมันก็มีคนทักเข้ามาอยากเรียนโดยที่เพิ่งเปิดเพจเองอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างมันมี
ใช่ค่ะ
trick ถ้าคุณรู้จากคนที่เขาทำมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เรื่องนี้อยากมีรายได้เสริมนำเข้าของมาแบบนี้ตามคุณเบียร์ได้ที่ไหน
ที่เพจสอนขายออนไลน์แบบไม่ต้องออกกล้องเลยนะคะ
โอเคแล้วเขาคือเซียนเรื่องนั้นจริงๆเพจทุกเพจที่เขาเปิดนะแค่เห็นเพจไม่ต้องออกกล้องมีแค่รูปมีแค่คำขายก็อยากซื้อแล้วว่าตัวนี้หน่อยเห็นเปิดกันในคลาสเลยทุกคนยังแบบอยากได้อันนั้นเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะเริ่มหาอาชีพที่สองได้แล้วเพราะ มันไม่ใช่แค่อาชีพที่สองอย่างเดียว แต่บางทีมันไปนำสู่อิสรภาพในด้านอื่นๆของคุณด้วย แต่คุณต้องลองทำมันก่อนวันนี้ วันนี้ก็ไปตามคุณเบียร์ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ